วันที่ 30 ตุลาคม 2566 สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกจัดประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก โดยร้อยเอกอุบลพุทธรักษ์รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่ 1 และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดการประชุม และท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อราชการและแนวทางบูรณาการการทำงานร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งส่วนราชการเช่น เกษตรจังหวัด สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด โครงการชลประทานจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 พิษณุโลก สมาคมสมาพันธ์ศูนย์รับซื้อวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร และคณะทำงานขับเคลื่อนสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกทั้ง 5 ท่าน โดยในที่ประชุมนำปัญหาและความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ 9 อำเภอหารือร่วมกับส่วนราชการ คณะทำงานขับเคลื่อนสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีประเด็นเช่นการพัฒนาและการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ การบริหารการจัดการน้ำในลุ่มน้ำยม ปัญหามลพิษฝุ่นควัน PM 2.5 การส่งเสริมเกษตรกรใช้พลังงานทดแทน การสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรปลูกกล้วยน้ำว้า และการทำงานร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก โดยที่ประชุมมีมติในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรดังนี้ 1. ข้อเสนอเรื่องการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำจังหวัดพิษณุโลก และข้อเสนอเรื่องการแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่นควัน PM 2.5 ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านนายนพพลเหลืองทองนาราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 และนางสาวพิมพิชชาชัยสุภกิจเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 เป็นผู้ประสานงานและผลักดันโครงการ 2. เรื่องการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรใช้พลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียนทำหนังสือถึงนายพงษ์มนูทองหนักสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 เป็นผู้ประสานงานกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรมและผลักดันโครงการและงบประมาณ 3. เรื่องการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติและสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดทำหนังสือถึงนายปดิพัทธ์ สินติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 ช่วยผลักดันงบประมาณเพิ่มเติม 4. เรื่องการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรในเขตพื้นที่สูงทำหนังสือถึงนายสุภปกรณ์กิตยาธิคุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 ช่วยผลักดันโครงการและงบประมาณ 5. เรื่องการแก้ไขปัญหาการบริหารการจัดการน้ำในลุ่มน้ำยมมอบหมายให้รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่ 1 และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้ประสานงานกำหนดจัดการประชุมแก้ไขปัญหา 6. เรื่องแนวทางการส่งเสริมการผลิตกล้วยน้ำว้าจังหวัดพิษณุโลกมอบหมายให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและรายงานให้สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกทราบ สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกทั้ง 5 ท่าน ส่วนราชการ คณะทำงานขับเคลื่อนสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเป็นอย่างสูง